ทำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยวิธีการสืบจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง นะครับ หรือการพลิกตัวกลับหลัง นะครับ ทำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยวิธีการสืบจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง นะครับ อีกข้างเช่นเดียวกัน ทำหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ด้วยวิธีการสืบ จังหวะที่หนึ่ง เป็นช่องมาแล้วนะ จังหวะที่สอง วาดเท้าด้านหลังตามมานะครับกลับหลังหัน ครั้งหนึ่งนะครับ ทำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยวิธีการสืบจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง นะ ทีนี้เมื่อ ทำแบบ ทีละจังหวะแบบเข้าใจแล้วนะครับ ก็จะทำ อย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยความเร็ว นะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สืบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สืบ ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสืบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสืบ นะครับ นี่คือการทำสามเหลี่ยม การเคลื่อนไหวในรูปแบบ สองมุมฉากหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยวิธีการสืบนะครับ มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการทำ ทั้ง เก้าสิบ ทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ในการทำฉาก ถ้า เรารู้สึกเหมือนตัวเองมันจะซวนเซ เหมือนจะเสียหลัก ให้เราย่อตัวลงต่ำลง แล้วค่อยกลับมาอยู่ในท่าสามเหลี่ยม